โอกาสนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด สนองตอบนโยบายผู้บัญชาการทหารบกนะคะที่ให้กำลังพลทุ่มเทการปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนให้มีความมั่นคงควบคู่กับความสัมพันธ์กับมิตรประเทศที่สำคัญคือเรื่องของการผนึกกำลังทุกภาคส่วนค่ะในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างเต็มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานที่เข้มข้นในทุกภารกิจเพื่อแก้ไขสถานการณ์ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังป้องกันชายแดนที่ได้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนที่รับผิดชอบเน้นย้ำนะคะต้องคุมเข้มยกระดับการป้องกันเข้มงวดการเฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดนกำลังพลต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและทุ่มเทในการสกัดกั้นสิ่งเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบแม้ขบวนการลำเลียงยาเสพติดจะเปลี่ยนวิธีการและก็เส้นทางก็ตาม โดยที่สำคัญคือต้องพัฒนาค่ะและเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดนให้มีประสิทธิภาพด้วยการแสวงประโยชน์จากยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดความคุ้มค่าและเป็นประโยชน์สูงสุดและให้กำลังพลเข้าช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดนไทยลาวที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกๆด้านจากสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเต็มที่ค่ะ